คุณเคยได้ยินเรื่องราวของหญิงสาวผู้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความมืดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาไหมครับ หญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเคยมีความฝัน แต่กลับถูกพรากชีวิตไปอย่างโหดเหี้ยม และคดีของเธอกลายเป็นหนึ่งในปริศนาที่ไม่มีวันคลี่คลาย คืนนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปในปี 1947 สู่ลอสแองเจลิส เมืองแห่งแสงสีที่ซ่อนเงามืดน่าสะพรึงไว้มากกว่าที่คุณคิด และนี่คือ IN Case The Black Dahlia คดีฆาตกรรมอลิซาเบธ ซอร์ต หญิงสาวผู้พบจุดจบอันน่าสยดสยองในมุมมืดของลอสแอนเจลิส และก่อนไปฟังเรื่องราวของเราครับ ขอฝากไว้นิดหนึ่งนะฮะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับ จะมีไลฟ์สดช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็น ฝากทุกคนนะครับ เข้าไปชมไลฟ์สดกันได้ จะเข้ามาพูดคุยปรึกษาหรือว่าเข้ามานั่งชมผมเล่นเกมเฉยๆก็ได้นะครับ เอาละครับ ฝากเสร็จแล้ว ไปฟังเรื่องราวกันเลยครับ อลิซาเบธ ซอร์ตเกิดเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 1924 ในบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ เธอเติบโตมาในครอบครัวธรรมดา แต่ชีวิตพลิกผัน เมื่อพ่อแม่แยกทางกัน ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจในปี 1929 หลังจากนั้นเธอย้ายไปอยู่กับแม่ และใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เมื่อโตขึ้น อลิซาเบธมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักแสดง ฮอลลีวูดคือจุดหมายปลายทางของเธอ เช่นเดียวกับหญิงสาวอีกมากมายในตอนนั้น เธอใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนเล็กน้อย ระหว่างบอสตัน แคลิฟอร์เนีย และฟลอริดา มักมีข่าวลือเกี่ยวกับชีวิตรักและสังคมที่เธอคบหา แต่ไม่มีหลักฐานยืนยันว่า ชีวิตเธอเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมใดๆ แต่ในเช้าวันที่ 15 มกราคม ปี 1947 มีหญิงคนหนึ่งที่ชื่อเบ็ตตี้ เบอร์เซนเซอร์ พบศพผู้หญิงในที่ดินรกร้าง ย่านลีมัวพาร์ค ศพถูกหั่นครึ่งที่เอว วางเรียงเป็นระเบียบอย่างน่าสะพรึง และที่สำคัญ ไม่มีเลือดแม้แต่หยดเดียวในที่เกิดเหตุ บ่งบอกว่าเธอถูกฆ่า และจัดการศพที่อื่นก่อนจะถูกย้ายมาที่นี่ อลิซาเบธถูกทรมานอย่างโหดเหี้ยม เธอมีบาดแผลถูกกรีดตั้งแต่มุมปากทั้งสองข้าง จนถึงหู รอยยิ้มปีศาจ หรือที่รู้จักกันว่า Glasgow Smile นอกจากนี้ยังพบร่องรอยถูกทารุณกรรมอีกหลายอย่าง เช่น การเผาและการตัดอวัยวะบางส่วน คดีนี้สร้างความสะเทือนขวัญในทันที และได้รับความสนใจจากสื่ออย่างมากมาย ตำรวจสอบสวนผู้ต้องสงสัยมากกว่า 150 คน และได้รับคำสารภาพปลอมมามากกว่า 60 ครั้ง แต่ทุกอย่างยังคงเป็นปริศนา โดยมีผู้ต้องสงสัยหลักๆ 3 คน หนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือ ดร.จอห์น แฮนเดล ศัลยแพทย์ผู้มีประวัติฉาว เขาเคยมีความเชื่อมโยงทางอ้อมกับอลิซาเบธในปี 1950 ตำรวจลอสแอนเจลิสได้ซ่อนเครื่องดักฟังไว้ในบ้านของเขา มีการบันทึกเสียงสนทนาลึกลับที่เขาอ้างถึงการฆาตกรรม แม้หลักฐานจะยังไม่เพียงพอในการตั้งข้อหา แต่ลูกชายของเขา สตีฟ ฮอลเดล อดีตตำรวจสืบสวน ได้ตีพิมพ์หนังสือที่ระบุชัดว่า พ่อของเขานั่นแหละคือฆาตกรตัวจริง ผู้ต้องสงสัยอีกคนก็คือ เลสลี่ เดลลอน ชายหนุ่มที่เป็นนักเขียน และมีความรู้ด้านการชำแหละ เขาเคยสารภาพแบบคลุมเครือ แต่สุดท้ายก็ไม่มีหลักฐาน และคนที่ 3 มาร์ค เฮนเซน นักธุรกิจเจ้าของไนท์คลับผู้มีชื่อเสียงในฮอลลีวูด ก็ถูกสอบสวนอย่างหนัก เพราะเป็นคนรู้จักของอลิซาเบธ แต่เขาก็พ้นข้อกล่าวหา นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มอาชญากรรมใต้ดิน แพทย์ และผู้มีอิทธิพลในวงการฮอลลีวูด แต่ทุกคนล้วนแล้วแต่ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดพอที่จะนำไปสู่การจับกุม คดี The Black Dahlia กลายเป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา และสร้างอิทธิพลต่อวัฒนธรรมสื่อมากมาย ทั้งภาพยนตร์ หนังสือ และสารคดี แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ ชีวิตของอลิซาเบธมักถูกบิดเบือน หรือแต่งเติมเพื่อสร้างดราม่าทำให้หลายครั้ง เรื่องจริงถูกกลบด้วยตำนาน สิ่งที่ยืนยันได้คือ เธอเป็นหญิงสาวที่มีความฝันเหมือนกับคนทั่วไป แต่กลายเป็นเหยื่อของอาชญากรรมอันโหดเหี้ยม โดยไม่มีความยุติธรรมมาถึงเธอเลย จนถึงทุกวันนี้